สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน
ต้มน้ำปลาร้า
นี่ครับ น้องแพรวจะทำเมนูป่นกบให้ตูนกินครับ อันนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้ผักแพรวค่ะ แล้วก็หอมหอมซอย
นี่ฮะ ไม่ได้มาถ่ายตอนต้มทุกคน นี่ครับต้มน้ำปลาร้าไว้แล้วใส่พริกด้วย แล้วก็อะไรล่ะคะเนี่ย
ไอ้มีหอมค่ะ แล้วก็
หัวหอมครับผม
พริกแค่นี้แหละ
อ่ะ ตำครับ
เอาไปย่างไฟก็ได้แต่อันนี้ไปจะต้มไง
อือฮึทำได้หลายวิธีนะครับเนาะแล้วแต่
ค่ะ เอาไปย่างไฟมันก็จะหอมเองไงไม่ลองย่างไฟ
มันก็จะหอมอีกอย่างหนึ่ง กบแบบว่าน่องอวบๆมาก นี่ครับ ฝนจะตกอีกแน่ๆเลยวันนี้เชียร์แฉะทั้งวันทุกคน ใส่ไปครับ ใส่โอ้ยด
อุ้ยกระไดโตู
ใส่ไปเลยไม่เป็นไรน่องอวบๆใส่ไปเลยไม่มีกระดูกกึบๆหน่อย เอาน่องใส่ลงไปเลยดูแบบชอบมีติดกระดูกหน่อย มันสิหอมมากอือฮึโหเห็นกบอย่างนี้นึกอยากกินยำกบอ่ะตัวเองทำให้กินหน่อยดิวันหลัง
ค่ะ
ยำกบแบบใส่พริกเผาอะครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันหลังจะทำเมนูยำกบทุกคนอยากกินยำกบใส่พริกเผา ทอดกระเทียมก็อร่อยยำกบโอ้นึกอยากกิน กระดูกติดนะอร่อยแซ่บทุกคน
กิน
แต่อย่างเงี้ยแหละ มัก
ไม่แต่เดือ
จังสั้นละ
ครั้งแรกเนี่ยที่
แซ่บคือหยัง
แบบแรกกบ
ดีไม่ได้แล่แบบว่าเป็นตัวแบบเป็นหนังมา
ว้า ว ไม่เอาอ่ะอยาก
<laughs> ก็ตำครับตำเข้าไป เอาตัวแบบไม่ชอบแบบละเอียดมากครับเอาแบบอย่างเงี้ยแหละคลุกคลิกอย่างเงี้ยแหละ ใส่น้ำปลาแดกลงไปครับผม น้ำปลาร้าโอ้หอมมาก
ไว้หน่อย
คลุกคลิกคลุกคลิกมาคลุกคลิก
อีกนิดนึงนะ
ครับ ต้มน้ำปลาร้าใส่ลงไปแล้วเราก็ใส่แค่ผงนัวครับผม
ค่ะ
จบข่าว น้องแพรบอกพริกเผ็ดมากซีมันไม่เผ็ดพริกอันนี้เผ็ดอยู่แล้วครับ ได้ที่แล้วทุกคน แซ่บ ใส่ผักแพรวลงไปครับ ผักใส่ผักแพรวมันจะหอมหอมแล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปครับ เป็นอันเสร็จแล้วครับ เมนูวันนี้ของเรา
ค่ะเสร็จแล้วเอาในที่ก็ทุกคน
คนเลยเข้ากันจ้า เรียบร้อย จะแซ่บครับ เสร็จแล้วจ้า ป่นกบของเรามีผักอะไรบ้างครับข่าอ่อนต้มครับสตอ มะระครับ มะเขือครับต้นหอมผักชีครับต้นหอมครับไม่ใช่ต้นหอมผักชีต้นหอมครับ แต่แซ่บครับแต่แซ่บ ฝนตกทุกคนบรรยากาศได้ยินเสียงฝนไหม โอ้สวัสดีครับมาครับมา กินข้าวแข่งกับเสียงฝนเลยครับข้าวเหนียวครับ มาครับ น้องพาวกิน อันนี้ไปครับไอ โกโกยากิครับผม มากินป่นการ์ตูน ลุยเลยป่นกบไม่ได้กินนาน หอมผักแพรวมากอ่ะ อร่อย พายุเข้าทุกคน ขาอ่อนอร่อย อร่อยมาก อยากกินข้าวค่ะ
ข้างในถูบ้านเสร็จก็ทำล้างไอ้นั่นหมู ไม่ล้างได้ล้างรถไหม เดี๋ยวไหน
เอาละ โห ขมมาก มีต้มด้วย ไม่ไหวแล้วทุกคนมาร้านนี้ทำไมมาขมจัง ปกติกินได้นะ
บรรยากาศดี
นี่จะอาบน้ำนอน เย็นมากทุกคน โอ้ยขมมากเมื่อกี้เจอแบบ
เขาต้องเปลี่ยนกระถางใหม่
ย่างรสต้องกระดูก เอากบทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะสำลัก เคี้ยวเร็วครับ เอาแล้ว ต้มจืดฟักเหลือ แทนทุกคน อร่อยมันทอดน้ำพริกไงก็ไม่เบื่อ นี่แบบเมนูไม่ได้กินนาน อันนี้ไม่ไหวอ่ะ นี่มันมาขมมากเลยน้องแพรเอาไอ้นี่มันออกมาก็เลยขม ปกติไม่ขมขนาดนี้นะครับ เนื้อล้วนๆเลยนะ วันนี้พี่ให้กินทุเรียนมาเม็ดหนึ่งอร่อยมาก ทุเรียนภูเขาไฟคุณไม่เคยกินครั้งแรกเอามากินข้าว
ค่ะ
อิ่มทากิเหรอ อิ่มโคโกยากิเหรอมันชื่ออะไรนะฮะ ทาโกยากิ <laughs> อะไรอ่ะ
ลง
อะไรคว่ำ เสร็จแล้วครับวันนี้วันเท่านี้ก่อนทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ป่นกบ ตอนนี้กินด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
เราจะกินกันกับน้องแพรวอีก บ๊ายบาย